<laughs> ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็ผมจะไม่ปลุกลุงแซนดิสให้ไปถ่ายรับใช้ลุง ถ้ากดเสร็จแล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลยครับ ไปด้วย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
จับแล้ว
เฮ้ย
ไปไปไม่งั้นไอ้นี่ตาย
ด้วย
ไปไปเดี๋ยวนี้
ไม่ อย่า
ไว้ แกมานี่
จะพาผมไปไหนอ่ะอีกระดูก
ไม่ต้องรู้หรอก
อีกระดูกปล่อยผม
เฮ้อฉันแยกแกกับเพื่อนแกแล้ว
พี่สารแล้ว
ในที่สุด
อ้าวโอ้โอ้ นี่แกพาฉันมาที่นี่ทำไม
<laughs> ฉันปล่อยแกไว้ที่นี่แหละ เพื่อนแกน่ะไม่มีทางตามมาหาแกเจอหรอก
โอ้ไอ้สารแล้ว
ไปก่อนแล้วกันนะ
ไปไหนแล้วแก อยู่ไหน อยู่ไหน แก อีขี้กลางออกมานะ อยู่ไหนเนี่ยฉันอยู่ที่ไหน โอ้มีคนด้วย สวัสดีครับที่นี่ที่ไหนครับ
หึที่นี่คือหมู่บ้านโคโนฮะ
หมู่บ้านโคโนฮะ ผมไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
ว่าแต่นายเป็นใครเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับผมชื่อว่าบักคู โอ้ เมืองนี้มีประตูด้วยเหรอเนี่ย
ที่นี่แหละหมู่บ้านโคโนฮะ
โอ้ว่าแต่ฉันเข้าไปได้ใช่ไหม
ได้สิ ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกคน
ว้าว ผมขอเข้าไปดูก่อนนะ
อืมใจเย็นสิ
โอ้โอ้สุดยอดไปเลยเฮ้ยมีแม่น้ำด้วยเฮ้ยหมู่บ้านนี้มีพญานาคหรือเปล่านะ
ว่าแต่นายมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
คือว่าผมพลัดหลงมาจากเพื่อนผมอะครับ คือเรื่องยาวมากเลยอ่ะอยู่ดีผมก็โดนไอ้ขี้ก้างที่ไหนไม่รู้อะลักพาตัวผมมาที่นี่อ่ะ
งั้นเหรอ แต่ว่าที่นี่ยินดีต้อนรับนายนะ
พูดจริงเหรอครับผมอยู่ที่นี่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว แต่ว่านายต้องเป็นนินจาแบบพวกฉัน
อะไรคือนินจาครับ
เดี๋ยวนายก็รู้เอง
โอ้โห ถ้างั้นกับผมขออนุญาตไปสำรวจเมืองก่อนนะครับ แต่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  โยโกะนั่นโยโกะเหรอ เฮ้ย โยโกะ โยโกะ
ฮะว่าไงคะ
อ๋อไม่ใช่โยโกะนี่นะ
ฉันไม่ใช่หรอกนะโยโกะที่นายพูดถึงอ่ะ ฉันชื่ออีโนะ
โอ้โหผมขอโทษครับเจ๊เห็นเอ่อม่วงๆเหมือนกันคิดว่าเป็นเพื่อนผมอะครับ
นี่ฉันเอาคนบ้าเข้ามาในหมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห สาวเต็มไปหมดเลย โอ้ฉันเริ่มชอบที่นี่ซะแล้วแซ่
เฮ้ย
<laughs>
เนี่ย
อืม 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 เฮ้ยนั่นมันจิ้งจอกเก้าหางทุกคน
จ้า ไงอะ
เฮ้ยทุกคน ใจเย็น
ว้าวตัวใหญ่มากว้าว โอ้โห
ทุกคน
มาได้ยังไงอะ
ทุกคนหลบไปอาจารย์จัดการเอง
ไม่ต้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเอง ถอยไปครับผมจะปกป้องหมู่บ้านนี้